ชัยวัฒน์แฉหมดเปลือก เล่เขมร ลั่นถ้าไม่ใช่แผ่นดินเรา เขมรจะมาติดคุกไทยทำไม ชัยวัฒน์ อดีตผอ.สำนักอุทยาน เปิดข้อมูลลับ แฉหมดเปลือกปมขัดแย้งแนวชายแดนไทยกัมพูชา เผยยุทธศาสตร์ลักลอบตัดไม้พยุงจากกลุ่มใต้ดินเขมร พร้อมตั้งคำถามสำคัญ รัฐบาลไทยจะยืนจุดยืนอย่างไร บนสันปันน้ำ ถ้าแผ่นดินตรงนั้นไม่ใช่ของไทย แล้วเขมรต้องติดคุกไทยทำไม จากกรณีเกิดเหตุปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชา ใกล้พื้นที่ป่าตะวันออกปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะประเด็นพื้นที่พิพาทบริเวณรอบปราสาทโบราณ เช่น ปราสาทตาเมือนธม และพื้นที่ป่าอนุรักษ์ แม้ศาลโลกเคยตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า แต่พื้นที่รอบๆยังคงไม่มีการกำหนดเขตแดนที่ชัดเจน ทำให้เกิดข้อขัดแย้งต่อเนื่อง และเมื่อชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร อดีตผอ.สำนักอุทยาน โพสต์ข้อความชาตินิยม ถ้าแผ่นดินตรงนั้นไม่ใช่ของไทย แล้วเขมรต้องติดคุกไทยทำไม กลายเป็นจุดตั้งคำถามเรื่องอธิปไตย และสิทธิการใช้ทรัพยากรข้ามแดน ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันใช้การเจรจาเป็นหลัก ขณะกัมพูชาเตรียมยื่นเรื่องต่อศาลโลกอีกครั้ง ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร อดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ เปิดใจว่าหากพื้นที่พิพาทดังกล่าวไม่ใช่ดินแดนของไทย เหตุใดจึงมีการจับกุมชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาตัดไม้พยุง และดำเนินคดีตามกฎหมายไทย พร้อมกันนี้เขายังกล่าวถึงประสบการณ์ในการปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ในการต่อต้านการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งยืนยันว่าเป็นดินแดนที่อยู่ในเขตประเทศไทย โดยหากพูดถึงปัญหาความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา คือแนวพื้นที่ที่มีปัญหาเริ่มตั้งแต่จังหวัดสระแก้ว ลากยาวผ่านสุรินทร์ ศรีสะเกษ ไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีความซับซ้อนทั้งในด้านประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และยุทธศาสตร์ชายแดน โดยเฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีพื้นที่อนุรักษ์สำคัญหลายแห่ง เช่น อุทยานแห่งชาติปางสีดา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไม่สาลา พนมดงรัก ยอดโดม ภูจองนายอย บุญทริก ยอดมน รวมถึงเขาพระวิหาร ซึ่งแนวเขตเหล่านี้ได้รับการประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกา พร้อมแนบแผนที่แนวเขตตามลักษณะภูมิประเทศที่ชัดเจน โดยเฉพาะสันปันน้ำ ซึ่งถือเป็นหลักการแบ่งเขตแดนตามธรรมชาติ น้ำที่ไหลลงฝั่งไทย สะท้อนถึงพื้นที่สูงในไทย ขณะที่ฝั่งกัมพูชาเป็นที่ราบต่ำ น้ำจึงไหลจากฝั่งไทย
อีกทั้งบริเวณอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ยังเป็นแหล่งไม้พะยูงสำคัญ ซึ่งฝั่งกัมพูชานั้นไม่มีสภาพป่าเหลืออยู่แล้ว ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่บุกรุก โดยเฉพาะช่วงหลายปีก่อน ที่มีกลุ่มชาวกัมพูชาส่วนหนึ่ง เป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลตนเอง ลักลอบเข้ามาตัดไม้พยุงตามแนวชายแดนไทย และมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางส่วนเกี่ยวข้องในฐานะผู้คุ้มกันของขบวนการค้าไม้ผิดกฎหมาย กระทั่งช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตนเคยประจำอยู่บริเวณภูจองนายอย และปางสีดา พบว่ากลุ่มลักลอบเหล่านี้มีอาวุธครบมือ และใช้กำลังคนกว่า เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คน ในการเข้าตัดไม้พยุง ซึ่งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าต้องเผชิญหน้ากับอันตรายตลอดเวลา โดยเบื้องหลังของขบวนการนี้เชื่อมโยงถึงนักธุรกิจและพ่อค้าคนกลาง ที่ทำหน้าที่เจรจากับกลุ่มใต้ดินเพื่อขนไม้ข้ามพรมแดน และสำหรับแนวชายแดนบางจุดที่ยังไม่ได้ปักปันอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะในเขต เจ บี ซี โดยตามหลักสากล หากยังไม่สามารถตกลงแนวเขตได้ ทุกฝ่ายต้องถอยจากแนวสันปันน้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ซึ่งฝั่งไทยยังคงถือเป็นเขตป่าสงวน ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาบางส่วนกลับตั้งฐานบนภูเขา โดยอ้างสิทธิเหนือพื้นที่ยกสูง อีกทั้งพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า มีการประกาศอย่างถูกต้อง และมีการจับกุมผู้บุกรุก และได้มีการส่งศาลประเทศไทย ทำไมประเทศกัมพูชาถึงไม่มีการประท้วงตั้งแต่ตอนนั้น ประเด็นคือ ขึ้นศาลไทย แล้วทำไมถึงติดคุกไทยได้ คือตนไม่ต้องการยุยงให้ทะเลาะกัน แต่ในเมื่อบอกว่าเจรจาได้ ก็ต้องลงจากสันเขาลงไป ต้องต่างคนต่างถอย ถ้าถามว่าทำไมลาวไม่มีปัญหากับเราในเรื่องสันปันน้ำ ก็เพราะเขาเคารพหลักการแบ่งเขตโดยภูมิประเทศอย่างชัดเจน ซึ่งรัฐบาลไทยควรยืนกรานตามแนวคิดนี้เช่นกัน และกรณีโบราณสถานที่มีข้อวิพาท อาทิปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งฝ่ายกัมพูชาพยายามอ้างว่าเป็นมรดกของตน แต่แท้จริงแล้วเป็นสิ่งปลูกสร้างของอาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งขอมและมอญในอดีตเป็นส่วนหนึ่งของประชากรไทยในปัจจุบัน โดยรัชกาลที่ ห้า ได้เคยมีการเจรจาแนวเขตกับฝรั่งเศสอย่างชัดเจน โดยยึดสันเขาสูงเป็นเกณฑ์ แต่แนวเขตบางช่วงจากหมุดที่ หนึ่ง ถึง เก้าสิบเจ็ด ยังคงไม่ได้ปักหลักถาวร โดยเฉพาะแนวจากช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษมาถึงอุบลราชธานี แม้ไม่มีหมุด แต่ทุกฝ่ายก็รู้ว่านั่นคือชายแดนไทยและเขมร ทั้งนี้การประกาศอุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในแนวชายแดน มีการตราเป็นพระราชกฤษฎีกาอย่างถูกต้อง พื้นที่รวมกันเป็นกลุ่มป่าพนมดงรักผาแต้มกว่า หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน ไร่ ซึ่งสะท้อนถึงเจตจำนงของรัฐไทย ในการคุ้มครองพื้นที่ดังกล่าวตามกฎหมายไทย อย่างไรก็ตาม เรื่องสันปันน้ำ ซึ่งควรใช้เป็นเส้นแบ่งพรมแดน พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลไทยแสดงจุดยืนอย่างหนักแน่น ถ้าฝ่ายกัมพูชาจะถอย ก็ต้องถอยลงจากสัน ไม่ใช่แค่ถอยเพียง หนึ่งร้อย เมตร ที่ยังไม่พ้นแนวสันปันน้ำ นี่คือสิ่งที่ตนอยากฝากถึงรัฐบาลไทย ว่าความชัดเจนเรื่องอธิปไตย เป็นเรื่องที่ต้องรักษาไว้ให้มั่นคงอีกด้วย
เรามาดูแถลงการณ์ฉบับเต็มของกัมพูชากัน รัฐบาลกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์พิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย โดยเน้นย้ำว่า กัมพูชายังคงยึดมั่นนโยบายต่างประเทศที่มุ่งเน้นสันติภาพ มิตรภาพ และความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีพรมแดนร่วมกันในช่วงที่เป็นอาณานิคมฝรั่งเศส ซึ่งในวันนี้ ห้า มิถุนายน รัฐบาลกัมพูชาได้เผยแพร่แถลงการณ์ที่ลงนามโดยรัฐบาลเมื่อวานนี้ สี่ มิถุนายน สาระสำคัญของแถลงการณ์มีดังนี้ หนึ่ง กัมพูชาจะไม่นำข้อพิพาทเรื่องพรมแดนช่องบก ปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด และตากระเบย หรือปราสาทตาควาย ไว้ในวาระการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการกำหนดเขตแดนร่วมกัมพูชาไทย หรือ เจ บี ซี ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ เนื่องจากกัมพูชาได้ตัดสินใจส่งเรื่องดังกล่าวไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ แล้ว เพื่อให้ได้แนวทางแก้ไขที่ยุติธรรม เป็นกลางและยั่งยืน กัมพูชาหวังว่าประเทศไทยจะให้ความร่วมมือในการส่งต่อกรณีนี้ไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศร่วมกัน โดยคำนึงถึงความยุติธรรม การสร้างความไว้วางใจ มิตรภาพระยะยาว และความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี อย่างไรก็ตาม หากไม่สามารถให้ความร่วมมือได้ กัมพูชาพร้อมที่จะดำเนินการอย่างอิสระ ซึ่งแถลงการระบุว่า พื้นที่ทั้งสี่แห่งมีความอ่อนไหวมาเป็นเวลานาน และอาจสร้างความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นการตัดสินใจครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นเอกฉันท์จากการประชุมร่วมครั้งแรกของรัฐสภาและวุฒิสภากัมพูชาในวันเดียวกัน สอง ในส่วนการประชุมทวิภาคี ซึ่งก็คือการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการกำหนดเขตแดนร่วมกัมพูชาไทย เจ บี ซี นั้น รัฐบาลกัมพูชายังคงมุ่งมั่นในการเจรจาและดำเนินการทางทูต และจะยังคงเป็นเจ้าภาพการประชุม เจ บี ซี ครั้งต่อไปในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงพนมเปญ สาม รัฐบาลกัมพูชายังได้เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนติดตามประเด็นนี้ด้วยความสงบและยับยั้งชั่งใจ อย่าทำให้กลายเป็นเรื่องของความรู้สึกทางชาติพันธุ์ เราเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ในระดับปกติกับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้า การท่องเที่ยว และความร่วมมือในวงกว้าง เพื่อประโยชน์ร่วมกันของประชาชนของเรา และช่วงสุดท้ายของแถลงการณ์ รัฐบาลกัมพูชาขอให้ระลึกไว้ว่า ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณ ศูนย์ห้าสามศูนย์ น ที่เกิดเหตุการณ์ที่ทหารของกองทัพไทย เปิดฉากยิงใส่จุดที่กองทัพกัมพูชาประจำการที่หมู่บ้านเทโชมรกต จังหวัดพระวิหาร เป็นพื้นที่ที่ได้รับการยอมรับมานานว่าเป็นฐานทัพของกัมพูชา การปะทะกันครั้งนี้ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้าใจ